ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้ครับทางแสงเทียนนำทางครับยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มา2เหรียญซึ่งเป็นเหรียญหายากนะครับ เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับ อีกเหรียญหนึ่งก็ ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่ยกตัวอย่างมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกัน ซึ่งวันนี้ครับเราจะมารีวิวเหรียญที่ว่า อาจจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์เพื่อให้นักสะสม เหรียญรุ่นใหม่นะครับได้ศึกษาข้อมูลกันว่ามีความเป็นมายังไง ที่สำคัญครับว่าเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้เป็นราคาเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราคานะครับเราควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2535 นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นพระ รูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่า10ด้านล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคา เลข10ไทยและเลข10อาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือพ.ศ. 2535 นั่นเอง สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญนะครับ 13,805,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยเอามากๆครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับที่จะ มีเป็นเหรียญที่ติดลำดับ1 ใน 10นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่125 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ สำหรับจำนวนการผลิตแล้วราคาก็ยัง ถือว่าดูดีนะครับแต่ก็ยังไม่สูงเท่าที่ควร ถ้าพี่น้องนะครับอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้ หรืออยากจะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะครับอยากให้พี่น้องครับไปดูที่ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่ง ลักษณะพิเศษยังไงพี่น้องก็น่าจะ ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เราจึงอยากจะมานี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ครับเริ่ม ได้มองหาเห็นความสำคัญของเหรียญสะสมครับเหรียญกษาปณ์ครับยิ่งเก็บยิ่งรวยครับเก็บได้มากเท่าไหร่เราก็มีเงินเท่านั้นนะครับอย่าไปดูถูกดูแคลนครับ อาจจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาทก็ ยิ่งเหรียญบาทนะครับมีค่าน้อยอย่าไปดูถูกครับเราเก็บมากเท่าไหร่เราก็ได้แค่นั้น เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปดีกว่าครับ นั่นก็คืออีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2540 นะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะเป็นเหรียญ10 บาทครับเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรครับน้ำหนักอยู่ 8.5 กรัม ด้านหน้าครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองสลับเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะครับ ส่วนวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 นะครับ ซึ่งประกาศใช้แทนธนบัตรฉบับละ10 บาท รุ่นเก่าของเรานะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับยอดผลิตอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตถือว่าน้อยมากๆครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ ติดลำดับนะครับหายากติดลำดับ1 ใน 10นะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตส่วน ราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่135 บาทครับซึ่ง ทางแสงเทียนเองครับมองว่ายังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่ายอดผลิตมาแค่นี้ครับราคาก็ยังไม่สูง <coughs> แต่ถ้าพี่น้องครับถ้าอยากได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ให้หันไปมองที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งจะพิเศษยังไงพี่น้องก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ